สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ วันนี้เจอหูฟังยี่ห้อใหม่มาครับ นี่คือ koorfly EP สองพัน นะครับ ความเฟี้ยวของตัวนี้นะครับก็คือทุกรุ่นเขาจะมี ENC มาให้ในตัว แต่เราสามารถเลือกรุ่นที่เพิ่ม ANC ขึ้นมาได้ ซึ่งถ้าใครไม่ต้องการเลือกรุ่นที่ไม่มี ANC ก็ได้นะครับ ก็จะประหยัดไปประมาณร้อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าเพิ่มร้อยหนึ่งได้ระบบ ANC เข้ามาสุดยอดป่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นหูฟัง Open Ear ที่มีทั้ง ENC และ ANC ครับ แน่นอนครับวันนี้ตัวที่ผมจัดมาก็คือผมจัดตัว ANC มาด้วยนั่นเองนะครับ ENC คืออะไร ANC คืออะไร ENC คือการตัดเสียงรบกวน เวลาเราคุยสาย สายที่เราคุยด้วย ผมโทรหาแฟน แฟนได้ยินเสียงผมชัดเจน ตัดเสียงรอบข้างออก อันนั้นเรียกว่า ENC ครับ ตัดเสียงเวลาผมคุยโทรศัพท์ไป ปลายเสียงได้ยิน ปลายสายได้ยินเสียงผมชัดนะครับ ส่วน ANC คือใช้ในการฟังเพลง เวลาเราฟังเพลงอย่างเงี้ยปุ๊บอ่ะเสียงรถวิ่งผ่านเสียงน้ำตก เสียงถนน เสียงคนคุยกัน ถ้ามีระบบ ANC จะตัดเสียงพวกนั้นทำให้เราสามารถฟังเพลงได้ชัดนะครับพูดง่ายๆ ANC ใช้ในการฟังเพลง ส่วน ENC ใช้ในการคุยสายโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ใครต้องการ ANC เพิ่มประมาณร้อยหนึ่งได้เลยตัวนี้นะครับ koorfly EP สองพัน มาที่เหลือรายละเอียดต่างๆ แกะกล่องคุณภาพเสียงหรือว่าดีไซน์ของเขาเป็นยังไง เรามาดูกันเลยครับ koorfly EP สองพัน ยี่ห้อใหม่นะ ผมเพิ่งเคยเจอเพิ่งเคยรีวิวยี่ห้อนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
ห้าห้าห้า Infinity.
อ่ะมาครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับ ตัวนี้นอกจากระบบ ANC และ ENC ที่มีที่ผมบอกนะครับ จุดเด่นอีกสองอย่างของเขานะครับ ก็คือแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นาน เขาเห็นเขาว่าใช้ได้นานสูงสุดถึง สามสิบหก ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงน้ำหนักที่เบามากครับ จริงหรือไม่เราลองดูกันครับ มาแกะกล่องดูนะครับ สัมผัสแรก koorfly EP สองพัน เออนี่เฮ้ยกล่องก็ดีไซน์เท่อยู่นะครับอ่าเปิดมาแล้วเปิดอีกชั้นหนึ่งอ้าวเปิดสองชั้นเลยเหรอ <laughs> เปิดแบบรูดออกมาแล้วก็เปิดแบบเป็นฝาเปิดขึ้นมาอีกครับดีทรงดีไซน์โลโก้เขาทำสวยนะ koorfly K O O R ครับ F L Y นะครับนี่อ่ามันจะมีหลายสีให้เลือกนะครับ วันนี้ผมเลือกเป็นสีฟ้ามาเพราะเหมือนผมไม่เคยมีหูฟังที่เป็นสีฟ้ามาก่อนเลยนะครับทามจะเห็นได้ว่าตัวมันจะค่อนข้างใหญ่หน่อยนึงนะครับเพราะอย่างผมบอกไปมันเป็นหูฟัง Open Ear Open Ear คืออะไรดูกัน นี่เฮ้ย เล่นเป็นสีด้านครับ เป็นสีฟ้าแบบด้านๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวเงาๆก็คือจะเป็นตัวที่เป็นสัมผัสด้านบนกับตัวด้านล่างที่เป็นเหมือนไมโครโฟน ไม่ไม่ไม่เชิงไมโครโฟนแบบเกี่ยวหูเข้ามาด้านล่างเรานั่นเองนะครับ ข้างซ้ายข้างขวา ดีไซน์ถือว่าสวยงามนะครับ เรื่องของดีไซน์นี้อุ้ยผมให้สิบเต็มเลยนะครับเขาเล่นด้วยเนี่ยเรื่องตัวแบบไฟเสียงอะไรพวกนี้นะครับ เป็นเหมือนแบบขึ้นเสียงอะไรเงี้ยอ่าใช้งานครั้งแรกเราแกะนี่ออกก่อนนะครับเขามีเทปกันตรงแบตเตอรี่มาให้นะครับปึ๊บ หรือจะให้ดีนะครับในการใช้งานครั้งแรกจริงๆ ควรจะต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อนซะด้วยซ้ำนะครับอ่าปึ๊บนี่เฮ้ยกะแล้วเชียวครับ ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวติดใส่ให้ดูดีๆ แล้วก็ติดลงไปอย่างงี้ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ มันจะมีไฟขึ้นตรงนี้ โอ้ อย่างจ้าบครับ คล้ายๆรู้ว่าเอ้ยเนี่ยกำลังชาร์จแบตอยู่อะไรประมาณนั้น นี่เฟี้ยวเฟี้ยวอ่าอ่าเดี๋ยวปล่อยเขาไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับเรามาดูนะครับในหนึ่งกล่องมีอะไรอีกบ้างเพิ่มเติมฮะ มินิมอลมากครับเดี๋ยวนี้มีแค่สายชาร์จและคู่มือเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราดูคู่มือคร่าวๆนิดหนึ่งนะครับพวกของสเปคละเอียดลึกๆดีนี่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 อ่าดูนี้เลยแล้วกันนะครับอันนั้นเราได้ปล่อยเขาวิ่งไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> อ่ะมาดูครับนี่เป็น bluetooth เวอร์ชันห้าจุดสี่ นะครับและนี่เป็น driver เป็น diameter นะครับก็คือ สิบสามมิลลิเมตรเลยทีเดียวถือว่าเป็น driver ที่ตัวใหญ่นะครับการเชื่อมต่อประมาณ สิบ เมตร เหมือนแนวปกติอยู่แล้วนะครับอ่ะแบตเตอรี่นะครับที่เคสชาร์จมี ห้าร้อย มิลลิแอมป์โอ้แบตเตอรี่เคสชาร์จ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับแล้วก็ตัวหูฟังมี หกสิบ มิลลิแอมป์ถือว่าเยอะกว่าพวกหูฟังทั่วไปปกติหูฟังทั่วไปในราคาหลักร้อยเนี่ยตัวหูฟังจะมีอยู่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ไม่เกิน ตัวนี้ให้มา หกสิบ เลยนะครับและเคสอยู่ที่ประมาณ สามร้อย นะตัวอื่นตัวนี้เคสให้มา ห้าร้อย เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเยอะเนี่ยครับที่ผมบอกว่าเป็นจุดเด่นของเขาในเรื่องของ ความยาวนานในการใช้งานได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะ หมดแล้วอ่านี่ครับก็สามารถ touch control ควบคุมได้นะครับเล่นเพลงหยุดเพลงรับสายอะไรพวกนี้นะ อ่าโอเค อ๋อมีเปิดฟังก์ชันด้วยครับมี ANC และ game mode ไอ้อ่าอ่านี่เฉพาะรุ่นนะครับเหมือนอย่างเงี้ยผมซื้อ รุ่นตัวที่มี ANC มา จะสามารถเปิด ANC ได้นะครับกดสองครั้งที่ด้านหลังนี้นะครับ ที่ปุ่มแผงสัมผัสนะครับกดสองครั้งจะเปิด ANC หรือว่า Transparent Mode นะครับก็จะ สับเปลี่ยนกันนะครับแต่ถ้ากดค้างไว้ก็จะเป็นระหว่าง game mode กับ Music Mode นะครับก็เลือกเอากดที่ข้างขวานะอ่ะประมาณนี้โอ้ว้าวเยี่ยมอ่ะไปได้ อ่าโอเคครับประมาณนี้นะโอ้มีใบรับประกันด้วยเยี่ยมมาคราวนี้ครับเรามาดูที่ตัวหูฟังของเรากันแบบเน้นๆชัดๆดีกว่านะครับอ่ะ มา ตั้งไว้ให้รู้ว่าเป็นตัวไหนนี่ <laughs> มาดูกันครับ โอ้ส่วนตัวผมดีไซน์ให้ไปก่อนแล้วเสียง <coughs> ชอบชอบชอบมันสวยนะครับทีนี้มาดูตัวหูฟังกันชัดๆอีกทีเฮ้ยโอ้โหเปิดมาเสียงเปร่งเปร่งนี่เห็นไหมครับอ่ะดูตัวหูฟังกันชัดๆนะครับ เอ้ยสวยเห็นไหมครับวันนี้ก็คือตัวลำโพงที่มันจะออกมาเราได้ยินนั่นเองนะครับนี่ช่องชาร์จแบตนะส่วนไมโครโฟนไมโครโฟน ไมโครโฟนตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรพวกอินดี้พวกนี้มันพูดไปมันนั่นอยู่หรือว่ามันจับจากในหูอันนี้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> เออชักตรงแหละช่างมัน <laughs> มีไฟบอกฐานะตรงนี้นะครับมาเหมือนรอการเชื่อมต่อผมรู้สึกว่าตัวไฟเขาอะสวยเพื่อนๆดูนะครับมันเป็นไฟที่แบบ fade in fade out อะเออใช่มันแบบแวบวาบแวบวาบเนี่ยนะครับเรื่องดีไซน์ผมขอให้เด่นกว่าเพื่อนเลยผมไม่เคยเจอหูฟังที่ ดู luxu ดูแพงดูดีอย่างนี้นะครับเล่นสีง่ายๆด้วยนะไม่ได้เล่นแบบเล่นทองให้มันดูเวอร์ๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นสีที่ตามนั้นเลยนะครับอ่าซ้ายขวาอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะอ่านี่โอเคกล่องเปิดแบบทั้งฝาอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็น Open Ear มันจะต้องใหญ่หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็โอเคมีช่องเสียบสายชาร์จ Type C ตรงนี้สายชาร์จมีไม้ที่เห็นไปตอนต้นแค่นั้นเองนะครับรอบกล่องนี้เลยไม่มีเลยนะครับ ผมให้เพื่อนฟังเสียงชัดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดได้ฟังผมไปเจาะใกล้ๆไมค์นะคือไมค์มันจะอยู่อย่างนี้มันจะเลยกล้องไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมส่งไปใกล้ๆไมค์ให้ดูนะครับพอไหมทุกคนเงียบอย่าขยับห้ามพูดมาฟังเสียงครับหนึ่งสองสาม เท่ไหมอารมณ์เหมือนเข้าเกมปรึ้งปรึ้งอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> มาเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูครับนี่ข้างซ้ายนี่ข้างขวานะเหมือนเดิมครับจะติดนิดนึงถ้าคนที่ใส่แว่นอาจจะต้องแบบถอดแว่นก่อนมันจะชนแว่นอะไรอย่างนี้นะครับไม่เป็นไรอ่าเวลาใส่แล้วก็ใส่ให้เข้าไปอยู่ในหูนะครับไอ้ตัวที่เป็นเราเห็นโค้งๆเนี่ยคือมันครอบเข้ามาหลังหูนะครับ อ่าแล้วก็ ก็ใส่ให้มันแต่ผมก็มองไม่เห็นเองทีนี้อ่ะอ๋อโอเค อ่านี่นะครับคืออ่าเราก็จะรู้ใช่ไหมครับอันนี้ผมให้ดูนี่ก่อนนะอ่าตรงเนี้ยคือลำโพงหรือตัวที่เสียงออกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเมื่อเราสวมมาแล้วอ่ะเนี่ยลำโพงมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอันนี้มันก็ต้องแบบเข้าไปในหูตัวที่อยู่ด้านหน้าที่เสียงลงเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเข้าไปอยู่ในหู อ่าแบบนี้นั่นเองนะครับถ้าบางทีใส่แล้วแบบอ่าเข้าไม่ดีอ่าสมมติว่าใส่เข้าไม่ดีมันจะอยู่ยังไงอยู่อย่างนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะจับให้มันไม่ดีได้ยังไง <laughs> มันแบบลงล็อกพอดีอ่ะอ่ะเป็นอย่างนี้แล้วกัน เหมือนแบบยังอยู่มันเข้าไม่พอดีแล้วสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงเนี้ยให้มันแบบพอดีกับหูได้นะครับซึ่งหูแต่ละคนไม่เหมือนกันเพื่อนๆต้องลองไปปรับใส่ดูหรือจะให้ง่ายที่สุดนะครับเปิดเพลงไว้แล้วใส่เราจะรู้ตำแหน่งในการในครั้งแรกก็พอนะครับอ่า ในครั้งแรกเราเปิดเพลงแล้วลองใส่ดูจะรู้ อ่าเนี่ยผมได้ยินเสียงชัดแล้ว game mode เอาเปิด game mode ซะละ กดค้างไว้ โอเคแบบ music mode ไว้ เนี่ยผมได้ยินชัดแปลว่าอย่างเงี้ยใช่ถูกแล้วใส่ได้อย่างงี้นะครับอ่ะแล้วก็ใส่ข้างหนึ่งด้วยเหมือนกันอ้าวลืมใส่แว่นซะแล้วผมอ่ะ ปุ๊บ โอเคเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยมันจะหลวมไปแล้วก็วนไปข้างหลังดึงไปข้างหลังตรงนี้จึ๊บมันจะได้แน่นขึ้นอะไรอย่างงี้ทีนี้เราต้องลองฟังเองในตัวเราอีกทีว่าได้หรือยังเรียบร้อยเสร็จครับนี่สองข้าง ประมาณนี้นะครับอ่ะมาเดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อกับมือถือนะครับซึ่งตัวนี้เป็น bluetooth ห้าจุดสี่ ที่บอกไป ใช้งานง่าย นี่ครับ koorfly EP สองพัน อันล่างสุดนะอ่ากดเชื่อมต่อได้เลยเพราะว่า ห้าจุดสี่ เร็ว เร็วแรงทะลุนรก The Fast เรียบร้อยขอฟังเสียงหน่อย เสียง เสียงเหมือนเวลาเล่นเกมแล้วเก็บไอเทมอ่ะดึกๆประมาณนี้นะครับเออโอเคอ่ามาเดี๋ยวผมขอลองฟังเพลงดูสักเพลงดูหนึ่งก่อนละกันนะครับเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องแนวเสียงแล้วเรื่องแนวเสียงก่อนเลยอันดับแรกนะอันอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเค เดี๋ยวผมฟังไปผมพูดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับอันดับหนึ่งเลยคือไม่ใช่หูฟังเบสหนักนะครับปกติ Open Ear จะไม่ค่อยใช่หูฟังเบสหนักอยู่แล้วนะครับหุยต้องบอกเลยว่า เสียงเขามีมิติพอสมควรนะครับอันดับแรกนะผมพูดเรื่องราคาก่อน จริงๆนะราคามีผลมาก หูฟังหลักร้อยนะ มันจะมีเกรดอยู่ราคาประมาณร้อยสองร้อยจะเป็นแบบหนึ่งสามถึงห้าร้อยจะเป็นแบบหนึ่ง up จากห้าร้อยไปถึง หนึ่งพัน จะเป็นอีกขั้นหนึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดระบบ ANC ด้วยมันอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในเกรดที่ห้าร้อยไปถึง หนึ่งพัน ตัวเนี้ยก็จะมีสองแบบนะครับใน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  range นี้นะครับก็จะมีทั้งแบบเบสหนักบ้างอ่ามีฟังก์ชันอื่นเยอะแยะมากมายตัวนี้ต้องบอกว่ามิติเสียงดีมากอ่าผมฟังแนวเพลงบลูอ่ะมันจะค่อนข้างชัด กีตาร์ อ่าเปียโน อาจจะมีแซกมาในบางเพลงหรือว่ากลอง ผมรู้สึกว่ามันแยกเสียงเครื่องดนตรีได้ชัดมากนะครับอ่าเดี๋ยวขอฟังนิดนึง เนี่ยเหมือนอย่างเล่นคีย์บอร์ด ที่เป็น sound แบบ อยู่ข้างหลังอะผมรู้สึกได้อยู่ข้างหลังเลยกีตาร์อยู่ทางนี้ กลองเป็นแบบเบาๆอยู่ทางนี้เลยได้ยินแบบนี้เลยนะครับแจ๋วแจ๋วแจ๋วตัวนี้แยกเสียงชัดเจนออกเลยผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นระบบสเตอริโอด้วยคือมีความแยกซ้ายขวาค่อนข้างชัดเจน ตัวนี้ไม่ได้มีบอกสักเท่าไหร่นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เท่าที่ผมลองฟังดูเมื่อกี้มันมีความชัดเจนในเรื่องของมิติเสียงและตำแหน่งเครื่องดนตรีชัดมากๆผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ฟังสนุกเลยอย่างนี้นะครับนี่ขนาดเป็น Open Ear นะไม่ได้เป็นแบบจิ้มเข้าไปในหูนะ น่าจะเป็นเพราะระบบ ANC ด้วยแหละนะเพราะว่าผมเปิด ANC ด้วยเสียงรอบข้างเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินเสียงรถผ่านแต่เสียงเบาๆมากจริงๆรถบรรทุกนั่นน่ะน่าจะได้ยินดังกว่านี้นะครับประมาณนั้นนะเออฟังต่อนิดนึงอืม ตัวนี้กลางพุ่งครับบอกเลยว่ากลางพุ่งผมเคยรีวิวฟังไปหลายหลายตัวนะครับผมก็บอกเพื่อนไปว่าตัวเนี้ยกลางๆฟังได้ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่หูฟังเบสหนักนะครับแต่เสียงกลางพุ่งมากเสียงกลางพุ่งหมายความว่าอะไรผมบอกเลยถ้าเพื่อนๆชอบฟัง เพลงที่นักร้องเด่นๆนนทนนท์อ่าโบกี้ไลออนอ่าเปลี่ยนเพลงแนวบลู อาร์ แอนด์ บี พวกเนี้ยมันจะเป็นอารมณ์แบบโชว์พลังเสียงถ้าเพื่อนๆชอบฟังแนวนั้นครับบอกเลยตัวเนี้ยจี๊ดจี๊ดแน่นอนครับฟังไปนี่แบบโอ้โห สะเทือนถึงหัวใจบอกเลยอ่ะเสียงกลางตัวนี้โหดมากจริงๆรวมไปถึงการแยกมิติเสียงที่ดีเหมือนที่ผมบอกไปน่าอรรถรสมากนะครับอืมแนวแจ๊สเจิร์สบลูพวกเนี้ยผ่านหมดเลยนะ อืมผมขอลองฟังอีกสักแนวแล้วกันนะครับเอาเป็นแนวประมาณ อี ดี เอ็ม อะไรพวกเนี้ยนะครับอ่ เช่นแบบอาจจะฟังออกกำลังออกกำลังกายก็น่าจะได้นะ Open อ่ะลองแนวแบบ motivative แล้วกันอ่าประมาณแบบเราเอาไว้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็โอเคนะแต่ว่ามันไปเด่นแค่เสียงร้องซะมากกว่าจริงๆถ้าพวกเพลงพวก อี ดี เอ็ม ร็อกเล็กน้อยหรือว่าเนี่ยเพลงแนวแบบเข้ายิมอะไรเงี้ยผมว่าพวกนั้นเบสหนักถึงจะฟังสนุกนะครับถามว่าตัวนี้ฟังได้ไหมฟังได้แต่มันเป็นเด่นที่เสียงร้องนี่แหละปกติแบบบางทีเอาเป็นเพลงแรป เวส เวสคอเบสเวสคออะไรพวกเนี้ย คือมันก็จะไปเด่นตรงนั้นแทนนะครับในในทางด้าน part ของดนตรีจะ drop ลงนิดนึงนะครับมันจะสู้พวกเบสหนักไม่ได้นะถามว่าฟังได้ไหมฟังได้แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ในการแบบ ออกกำลังกายจริงผมว่าหาตัวเบสหนักมาใช้มันจะรู้สึกถึงพลังมากกว่านะครับตัวนี้เน้นฟังแบบเพราะๆฟังเพลินๆเพลินๆฟังแบบชิลๆสบายๆดีกว่าฟังเพลงแบบนักนักร้องเสียงร้องดีๆอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะมิติการใช้งานอะไรที่ผมบอกไปนะครับแยกเครื่องดนตรีชัดเจนมากแล้วแบบ ละเอียดอ่ะมันเรื่องเป็นวงที่สามารถให้เสียงที่ให้รายละเอียดได้สูงมากๆหนึ่งตัวนะครับในราคาไม่ถึงใบเทาที่ผมบอกไปห้าใบแดงและหกใบแดงตามการใช้งานที่เราเลือก ENC บวก ANC หรือว่า ENC อย่างเดียวแล้วแต่เลยนะครับอันนี้ผมตัว ANC ด้วยนะครับโอ้สุดยอดถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากนะครับเป็นยี่ห้อใหม่ผมไม่เคยเจอแล้วผมแบบเอ้ยเออดีไซน์มันสวยแล้วก็หลายคนพูดถึงกันเลยเอามาลองดูนะครับกล่องเกิ่งอะไรเงี้ยทำมาพิถีพิถันนะ เอ่อพวกพวกเนี้ยตั้งแต่กล่องตรงเนี้ยยันกล่องด้านในหรือว่าตัวเคสตรงเนี้ยเราสามารถดูงานของเขาได้นะครับตัวนี้ถือว่างานค่อนข้างจะพิถีพิถันนะผมซูมดูใกล้ๆอีกหนึ่งทีนะครับ ดูรอบๆนี้ งานเก็บเนียนนะเห็นไหม พลาสตรงพลาสติกอะไรที่แบบปิดลงมาแบบ ชิดแนบดีเลยเห็นไหม ดู ใช้เป็นสีแบบฟ้าด้านนะสีอารมณ์แบบเหมือนป๊อตอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะโอเคเลยนะครับผมถือว่าตัวเนี้ยเรียกว่าใส่ใจในรายละเอียดในการ ทำงานทั้งตั้งแต่กล่องข้างหน้าเลยมายันเคสนังตัวหูฟังรวมไปถึงเรื่องของเสียงด้วยนะครับใช้ได้เลยนี่ถ้าบอกผมว่าตัวนี้ตัวละ สองพัน ผมก็เชื่อสมมติว่าไม่ไม่ได้บอกราคาก่อนให้ผมมาลองฟังดูอย่างเงี้ยบอก สองพัน ผมเชื่อนะ <laughs> นั่นแหละแต่สมัยนี้อย่างที่ว่า ไปพัฒนาไปเรื่อยๆถ้าในปัจจุบันนี้หูฟังราคา สองพัน คงจะแบบไปได้ไกลกว่านี้มากประมาณนั้นนะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นหูฟังหลักร้อยอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบแบบ Open Ear นะครับอ๋อใช่ลืมบอกไปข้อดีของ Open Ear ก็คือสบายหูสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบอุดจิ้มเข้าไปในหูหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าใส่ออกมาข้างนอกซึ่งเขาก็จะมีตัวเกี่ยวตรงเนี้ยเกี่ยวหูไว้ให้เพื่อป้องกันการหลุดหลวมอีกทีหนึ่งนะครับทำให้แบบว่าเราสามารถฟังได้แบบสบายๆโดยที่ไม่ต้องกลัวมันหลุด มันเกี่ยวหูอยู่มันจะหลุดได้ไงอ่ะ จะหลุดได้ไงนอกจากคนมาชนแบบจากข้างล่างดันขึ้นอย่างเงี้ยโอ้โหซึ่งโอกาสน้อยดันขึ้นเงี้ยอาจจะมีพอโอกาสได้หลุดได้เห็นไหมประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับยังไงถ้าเพื่อนสนใจเจ้าตัวนี้จัดได้นะครับ koorfly EP สองพัน นะครับผมมาลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้วิดีโอ อาจจะเป็นยี่ห้อใหม่สักหน่อยอาจจะไม่รู้จักแต่ได้ทดลองใช้แล้ว ผมบอกเลยว่าสู้แบรนด์ใหญ่ ๆ ได้ นี่ถ้าเกิดเขาทำตัวที่เป็นหลักพันขึ้นมานะ ผมเชื่อว่าเขาจะทำดีไซน์ออกมาได้ยิ่งสวยกว่านี้อีกนะครับ ยังไงเราติดตามดูกันต่อไปนะ เฮ้ยนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามีตัวที่มันสูงกว่านี้แล้วหรือยัง แต่ว่าผมเพิ่งรู้จักก็ได้ตัวระดับแบบพอเริ่มต้นมาลองใช้ดูนะครับ ถือว่าประทับใจงานดีนะครับ งานดีตั้งแต่กล่องลงไปเลยนะ ค่าลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้วิดีโอสนใจก็จัดได้นะครับเผื่อคนกำลังมองหาหูฟัง Open Ear อยู่พอดี ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ลองเอาไปพิจารณาดูก็ได้นะ เยี่ยม โอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมมีของใหม่มารีวิวแบบนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เพื่อนๆจะเป็นคนแรกในโลกเลยนะครับ ที่ได้รู้จักมันนะ เฮ้เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ ฟังเพลงต่อดุกดี